โอ้ยังครับยังอยู่ยังอยู่ดิ
ดี กลุกกลิกกลุกกลิกแสดงว่าออกมาบางส่วน
แสดงว่าว่าหน่อย
<coughs> ในหาแนวขุด
หน่อยเกิน
ดินเหนียวที่เขาอยู่ดีวะหูปูเก่าวะ
ครับหูปูก่อน
มือกับเขาลมมาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เงย ดินตุบเนี่ย โอ้โห ดึงหางมาเลยปลาดุก
มันกลางออกวันนี้ออกมาได้จัง เอาเอา
โอ้
ว้ายหาที่ละตัว
เอาเอาเอา
มาพร้อมกันเลย
สิออกมาอีกแล้ว กำลังจอเลยอยู่ข้างใน อืม
โอ้ดินแห้ง หลายตัวเลยนะ
มือบ่ถึง
โอ้มือเขาไป
ไม่จิ้มเอา
อืม
ออกมาออกมาออกมา
<laughs>
โอ้
ไม่
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวออกอีกก่อน
มันหูหน่อยเนาะ
อืม
ปลาเขาได้มือคนเขาบ่ได้ <laughs>
โอ้ย
ใหญ่วะล่ะ
เอาไม่เคลียร์ตัวมันมันสิบ่ออกมา
อ๋อย
มันติดผ้าตัววะติดเสื้อตัววะ
ครับ
เอาเอาไม่เนี่ย
ออกมาออกมาออกมา
เอาเฮ็ดไม่ขอพร้อมเลยบ่
ให้เขาเลิก
นี
โอ้
่ ยังยังอีกอยู่ตัวนี้
อืม
นี่เลยอีกวะ
ครับ
โอ้
แห้งหมดเข้าไปเลิก
แล้ว
เอ๊ะโอ้ยตัวฝึกยัง
อืม
<laughs>
ยังยังอีกคือเก่า
เอา ห่วยเย่ออกมาแล้วหูจักอยู่
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้หลายตัวได้ครับนี่
เหลืออะไรอีกวะ
ยังยังอีกอยู่
เอา
อ่าเอาจกมาให้นะ
อืม
เหลืออีกตัว
จักครับบ่สองกับสามสองนี่บ่อัน
เนาะ
เมื่อไว้นี่บ่
ไม่ซะ
ไปก็ได้บ่เอาดอกกด
คุณยาก
ครับ
หินไหล
หินเหนียวพร้อม
เดี๋ยว
ไป
หินเหนียวหิน
ไป มาลูกมา
เก็บตก
เอาทีละ สอง โคแล้วครับสามมันมีแต่รุ่นเดียว ว้าหลอดมือ หนึ่งครับ อืม โอ้ใครเนี่ยครับตัวนี้
อืม
โอ้โห
ดุกดุกดุก
อืม
ลงมาแบบมันขึ้นมาตัวเข็งเลยวะ
อืมเดี๋ยวไปเนาะ โอ้
อืม
อืมอืม
ยังวะ
โอ้ยมือไม่อ่อนหมดเลย
<laughs> ต้องฝึกซ้อมใหม่
ฝีมือตกเลย
หยุดไปจักมื้อ อาทิตย์หนึ่ง ฝีมือตกแล้ว
ติดกลัวคนแล้ว อืม
เนี่ย
อืม
นะ
อืม คอครับ
เห็นป่ะ
อะไรนะ
เพราะว่าคือกำคือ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 กันได้โอ้ยดิ
อืม
ลุก
แม่นอยู่มันหมุนอยู่ นี่ปลาดุก เก็บตก
น่ะ
อืม
ใช่ละ ก็บิดแล้วเอาเอาปลาดุกไงเนาะ
อืม
อืม
บิดแล้วเอาเอาเอาบิดแล้ว ขิง
โอ้ย ปลาดุกนี่
ยัง
บิดแล้วเอาบิดแล้วเอา
ปลาดุกปลา
โอ้ตัวใหญ่เลย
ดุกหน้าไง
อยากจะแม่นนะเอื้อน
ฮะ
ถูกอ่ะ ไม่ใช่หัวคนบอก แม่นอยู่ใบบางหางแม่กันโอ้แม่ หมอ มันพลาดแล้ว
หมดใส่แล้ว โคราชแล้ววะ
เด็กประคอเลย
โคราชเพื่อยันไว้ดีสุดเนาะ
<laughs>
มันคือเขาจะเลี้ยง
ถ้าได้โค้งมาอยู่
ครับ
อ่าปลาดุก
ใส่เรือรู้ ไม่ขนาดได้มัน อืมปลาเข็ง
อืม
คอ
อืม
อย่างไรรู้
อืม เป็นยังไงครับ
อืม ปลาเข็งครับปลาเข็งกำลังขึ้น
นะครับ เห็นไหมเห็นไหม
อืม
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 อืมโอ้ยตัวเดียวใช่
แล้วมันกระโพดแล้วมันกระโพด
ฝีมือตก
ไอ้ใจกันหาเจอแล้วฮะ ทุบทุบไป
อืม
ทุบ
ใช่ละ
อืม
จับขาหล่อห้อขนาดได้เลย
อืม
อืม
พอตกนะ
อืมก่อน
โอ้ย มาตะเคียงมาเลย
อืม
อืมคอ
พอไปดูที่ใดตะเคียงมาเนี่ย
อืม
ไม่รู้เอาไม่รู้เอา
อืม
ยัง
คอ
เขาพกเสื้อแล้วเอาเรื่องเรื่องกัน
เอาสอง ลองเลยบ่
อ๋อ
หนีไปพ่อม
ใส่
จะไปไหนรอดบ่
อืม
เคียง อ่าปลาดุก
โอ้ไปเสี่ยม
โอ้นึกว่าเป็นปลาดุก
หยุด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  หยุด
นี่ ปลาดุก
อืมสองศูนย์
อืม
ที่ไหนนี่
เนี่ยไปสิ
<laughs> เฮียสมอ
เดี๋ยว
อ่าปลาคอพี่ อ่าเขาขี้ตมแล้ว
บ้า โอ้ยบ้า
ยัง
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ลูกกลางยังครับ
อ่าปลาดุก
อาจารย์เห็ดตรงขอตาเพิ่น
กางเงี้ยงออกเลยบ่
ว้าย ผมคือจังว่าบ่ได้ไปเร็วปานใดคือสิบ่ทันวะ
เรื่องขนาดไม่ได้ไม่เป็นไร
แล้วสิได้แต่ละตัวค่อย
พอดีเลยบ่
โอ้
น่ะ
อืม
ไอ้ ต้องค่อยๆจกหาน้ำห้อยติดเนาะ ไม่พอเลย
เฮ้ยเบิดแล้วรู้ ฟองหมดตัวนั้น
เดี๋ยวมันจับได้เลยครับเพื่อสอง นี่เตียบได้เรื่องไปเรื่องนี้
เฮ้ย
นี่ นี่ชอบหาอย่างนี้ตรงนี้
นั่นดิ
อืม อืม
เอา
อืม
เว้ย
อืม
ตกบ่ได้แล้วได้เห็นมือ
อืม ทอดพุดทอดพุดไปหุ่นทุรีพ่อแดน รู้ครับ
อืม <laughs> เสื้อสีได้ตามมาสันที่ตัวเดียว
ยัน ยันเห็นหนวดเป็นโผล่ไหลยัน
หืม
หนวดเป็นโผล่ขึ้นมาแล้ว
ปลาดุก
เออที่ได้ให้มา เห็นหนวดปลาสลิดนี่บ่
มันบ่มีสั
แต่เป็นรองแห้งนะ
อืมน้ำขายัน หางหุ่น
อืมปลาดุก
ปลาดุก
เอ๊ะ
ลงหันละลอกคาน
อืม
อ๋อปลาดุก
สำรวจดูสิ มีหัวโผล่ไหม หัวเขาโผล่ป่ะเนี่ย
กำลังโผล่ข้างหลังก็ไม่ครับ
ขึ้นอีกแล้วบ่
ของของไปเป็นของได้วะ ไม่นอนครับมือ
อืมขึ้นขึ้นหนวดเพิ่น
ปลาดุกอ่ะ
ปลาดุก
นี่เป็นอะไรเป็นอะไร โอ้โหยังหมดหมดเกินเลยนะ
ผิวยานี่สูตรยืนยืนซ่อมเนาะ สูตรผิวยานี่ยืนซ่อมเอา <laughs> ขึ้นตัวใดจึงได้จับ ได้บ่
โอ้ยันลงบุกเลยนี่แปลนเกิดเลย เป็นลุงไงนะ
ไปก่อน
นี่ครับปอด
นี่ค่ะ
มันเหรอ
ถือกันเนาะ
ปะ
สองหูนี่ก่อน
หูหนึ่ง
ปูมาเซอร์เวย์
นั่นได้แล้วครับ
อ่า
ตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียว
เดียวเขาบอก
อืมตัวเดียว
อ่ะ
ตัวเดียวโอเค
อ่ะมาลงปลา
โอ้ดีหลายอยู่
อ่าเก็บตกเนาะ
หลายครับ
อืม แต่ยังเสียดายอยู่นะ
ยันเอียง เอียงเอียง <laughs> บ่เอียงขึ้นเอียงก็ได้
อืม
หลายอยู่เนาะ
หลายอยู่โอเค
มา
ครับขอบคุณที่ดูคลิปที่เราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ